ปากหวานตลอดนะ ไม่เคยจะลบจะหนี จะเคียงคู่พี่ไม่หนีไปไหน ไม่ว่าจะร้องจะรำสมเป็นผู้นำมีความมั่นใจ มารวมสนุกสนานวันไหนมีงานเรานั้นก็ไป จริง หรือไม่ จะมีเพียงแอมอยู่ไกล มาร้องเกี่ยว กันจะไม่มีวันห่างไกล
ถ้าแนวหวานเนี่ยแนวนพรัตน์เขาเชียว
แม่สาวบ้านนาคนสวยรับรักพี่ด้วยสักหน่อยได้ไหม เลี้ยวแรงพี่ไม่ค่อยมี
ไม่ดีอีกแล้ว
ได้จุ๊บสักทีพี่คงชื่นใจ
จริงดิเรี่ยวแรงไม่มี
ใครก็บอกแอมน่ารักเห็นต้องชะงัก ไม่รักได้ไง เงินมีให้
จริงไหม
แน่
กระโปรงพี่จะตัดให้
แม่
เอาไว้ก่อน
กี่หมื่นกี่พันไม่ว่าต้องการ อะไร
แม่เขาให้หนูแล้วนะ
พอส่งปั๊บอีนั่นไม่ขัดขืนแล้วหยิบปั๊บเลยเหมือนกัน งก
อย่ามาพูดจาว่าล้อมทำเป็นวางฟอร์มเฉียบขาดเลือลายงานในที่ได้รางวัลคุณพี่สำราญก็รีบเก็บไป บอกให้มาตั้งหลายหน ต้องมาลงกลกับคนสูงวัย เงิน ไม่ให้ กระโปรงไม่ยอมตัดให้ แค่เบิกสองพันพี่น้องพากันบ่นฉันแทบตาย
เป็นไงเป็นไงเป็นไง น่าอายไหม
เอาไว้ก่อน ไม่คืนนะ
โอ้โห
เดี๋ยว
โอ้โห
พี่ เดี๋ยวก่อน อย่าจูบข้างนี้ได้ไหม
นี่คุณ สองร้อย
พอจูบข้างเนี้ยแล้วฉันหันไปมองเห็นอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ไปยืนอยู่ข้างหลัง
สองร้อย สองร้อยเมื่อกี้เนี่ย ผมไม่ได้ให้คุณยืมนะครับถ้าคุณขนาดนี้สองร้อยเมื่อกี้นี่ไปเปิดโรงแรมเลย เอาคืนมาเลยเอาคืนมาเลย
ตอนแรกก็ยืมห้าร้อย
มีสองร้อย
มีสองร้อยไม่เป็นไรเท่ากับแกติดฉันที่สามร้อย
อืม อ่ะ โอเค
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเคลียร์เคลียร์เรื่องเงินก่อน
อะไรยืมห้าร้อยไง
ก็ยืมห้าร้อยรู้เออ
ไม่มีให้มีแค่สองร้อย
ก็มีสองร้อยไง
ก็เท่ากับติดฉันอีกสามร้อยถูกไหมล่ะเป็นห้าร้อยไง
เอ็งยืมห้าให้เป็นสองเขาตีสามร้อยโอเค
ถูก เออ
ใช่เหรอนพรัตน์
ใช่สิ
กูติดมึงใช่ไหม
ใช่ไง
ตกลงกูเป็นหนี้ใช่ไหม
ถูก
หรือมันยังไงวะ น่ารักทั้งคู่เชียว เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
บัวตอง ถึงแม้ว่าข้าเปิงมาง จะเป็นอัศวินชายชาตินักรบ แต่ในมุมหนึ่งของหัวใจ ข้าก็มีความอ่อนไหวและอ่อนโยน ขอมอบรักนี้ให้กับเจ้า สืบต่อไปภายภาคหน้า ครอบครัวของเราจะต้องมั่นคง เจ้าจะต้องเป็นเมียที่ดีของผัว และต้องเป็นแม่ที่ดีของลูกด้วย
ขอเพียงพี่อย่าผิดคำมั่นสัญญาก็แล้วกัน
นอนเถิดไม่ได้เจอหลายวัน หมอนไม่มี ใช้ตักพี่เป็นหมอนก็แล้วกัน
ได้เหรอ
นอนท่าเดิมเลย
แล้วเนื้อจะไม่ติดหัวฉันแน่นะ
โธ่ นี่เราผัวเมียกันนะเนี่ย
โอเค โอเคจ้ะ
โอ้โหไม่ให้เกียรติกันเลย นอนตะแคงพอนะอย่าคว่ำหน้า พี่ปังมัง พี่ปังมัง พร้อมไหมฮะ ฮะมาได้มาได้ดี
มาทำอะไรเนี่ยครับไม่มีสำคัญ โอ้พูดธรรมดาเถอะ คือ มันมีจดหมายมาถึงพี่สำคัญมากเขาบอกให้ผมมามาให้พี่ถึงกับมือเลยนะเนี่ย
จดหมาย
ใช่ ฮันดู
ดึกดื่นป่านนี้มีจดหมายมาเลยเนี่ย
ไม่รู้ว่าพี่ส่ง อี เอ็ม เอส มามั้งเนี่ย
อี เอ็ม เอส ไหนและจดหมายนี่แหละ อี เอ็ม เอส อยู่ในโทรศัพท์
ไม่
ถึงเปิงมาง เจ้าจงไปร่วมรบกับกษัตริย์ตะเบงมานณสนามรบณบัดนี้ลงนาม ตะเบงมาน ผู้นำของอังวะ
น้องรักของพี่ ศึกนี้ใหญ่หลวงนัก พี่ต้องยกทัพไปสู้กับจอมพลังแห่งมอตมะ
ขอรับพี่ ขอรับ
หากแม้นบัวตองรู้ คงจะห้ามไม่ให้พี่ทำศึกเป็นแน่ ขอสักครั้งหนึ่งเถิด
เฮ้ย
ทำเพื่อพี่ได้หรือเปล่า
ฮะท่านพี่จะให้กูไปสู้แทนวะเนี่ย
อุ้ยโอกาสที่ดีเอาเดี๋ยวมึงรับปากเลยเออ เดี๋ยวกูช่วยช่วย
ท่านพี่ให้กูไปสู้แทนแน่
บอก ปอเมีย
ไปไม่ได้เมียนอนอยู่
เออเออเออ
น้องรัก
เฮ้ยมึงจำท่าไม้ไทย
ก็บอกเดี๋ยวเปิด
จงฟังจากปาก
YouTube ดูเอาจะไปยากอะไรแล้ว
ตัวนี้ดัง
พี่ไว้
ใช่ไหม
พี่รักสงครามความตาย มากกว่าร่างกายสตรี
พร้อมครับท่านพี่
พี่รักดาบ รักทวน
วอร์มก่อนวอร์มก่อน
ยิ่งกว่านวล แก้มนาง ถึงอกจะพาย
ได้ไปได้ไป
ไหลจะกว้าง ถึงรักนาง ก็ต้องหนี หากแม้นนวลตองรู้คงจะตาม
ไม่ไปไม่ไป
นางคงจะห้าม ไม่ให้ไป ถ้าเชื่อเมีย จะเสียหาย ต้องอยู่อย่างไร ศักดิ์ศรี จะว่าพี่ขอ ก็จะแค้น
ไม่ต้องขอเดี๋ยวไปให้
มานอนแทนพี่ที
เอา
ไม่มีใครแล้ว ฟังคำสั่งพี่เดี๋ยวนอนเดี๋ยวบัวตองตื่น
เอาเอาเอานึกนึกว่าจะไม่ไปทับ เอา ก็เดี๋ยวให้เขาไปก็ได้
โอเวรกรรม ฉันทำไม่เป็น
โอ้ย
แต่ไอ้อูเอ้ย กูนึกว่าพี่จะให้กูไปสู้แทน
เออ
ดันให้นอนกับผู้หญิงแทนแล้ว
นอนเป็นป่ะ
แล้วกูเคยซะที่ไหนแล้วเนี่ย
มึงไม่เคยเลยใช่ไหม
กูยังสิงอยู่
ยังซิงอยู่ จริงๆครับผมการันตีเขาไม่เคยเลยไม่เคยพักเลยสักคืนเดียว
หายแล้ว ครับ ไอ้เว
ไปทุกคืน
อุ้ยอุ้ย ไอ้กูกูทำท่าไหนวะเนี่ยท่าไหนเหมือนพี่วะเนี่ยท่า แอม
โอ
แอม้ โอ้ ไอโอ
พอดีเลย
ไอโอ
ทำไม
สลับหึมเลย
เฮ้ย โอละบบักแตงโม
โอ้ เวรกรรม ผมทำไม่เป็น ถ้านอนเล่น คงหลับ ถ้านางกอดกายหัน กลับ ผมขอ ขยับ ลุกหนี
เอ๊ะ
เตียงก็แคบโอ้ยแนบชิด
ขยันเบียดซะด้วย ว่าเดินล่วงเตียงจนได้
เอา มันก็ติด ก็ใกล้ ไม่รู้จะหนี ไปทางไหน อ่ะแอม เอาตามสบาย เต็มที่บีบนมกูอีก
มึงก็บีบเขามั่งเดี๋ยวจะได้หายกัน
เดี๋ยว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 
อยู่นี่กันเอง
อย่านะอย่านะ พ่อ
ทำอะไรกันเนี่ย
โอ้พ่อจ้า
มาพอดี
พ่อจ้า
ทำไมเรียกพ่อทำไมลูก
พ่อรีบมา ไวไว มานี่พ่อมานี่มานี่
จะให้พ่อทำอะไร
มานอนแทน
ไปนี่ลูกเรียก
เฮ้ย
ลูกชายเอาเหอะ
จะบ้า
ฉันจะได้ไป ตามพี่
นี่มันเล่นอะไรกันเนี่ย
เอาเอาพ่อ
ไอ้หนูไอ้หนู
เอาอะไรเอาอะไรเฮ้ย
ไอ้หนู
พ่อนั่นน่ะ
เฮ้ย จะให้พ่อทำอะไร
เอาเอาเอา
อ่ะอ่ะขืนแหมแหมพ่อแกหน่อยขืนเชียว นี่เห็นพ่อรุ่นเนี้ยแวบนะจะบอกไอ้
เงี้ยว
จะให้
แม่
ฉากนี้ฉันรอดไม่มอดมวย
พ่อทำอะไร
เพราะพ่อมาช่วย
เฮ้ย
พอดี
ไอ้หนู
นอนแทนไปก่อนนะพ่อนะไปแล้วไปแล้ว
ไอ้หนู ไม่ได้ลูกไม่ได้ ไม่ได้ลูกเฮ้ยหนูสิ ไปกันหมดเลย
ตามสบาย
เรารักลูกต้องเชื่อลูก ไม่กล้าจะลุก เดี๋ยวจะตื่น จะชั่วคราว หรือค้างคืน คงสดชื่น ฉากนี้ ไอเราก็สิทธิ์ มีครู ไม่ยอมเป็นชู้ ลูกชาย ถ้าหากว่ารู้ ไปถึงใคร มันเสียหาย ปนปี อีหนู ผ่อนหน่อยลูก ผ่อนหน่อยลูก หายใจไม่ออก ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ พองหนอ เอ เจออึมอึมแบบนี้ไม่ค่อยยุบซะแล้วเซ หนู อย่านะลูก ถอยถอย ตายแล้วทำไงเนี่ย ดูสิ ว่ายุบหนอพองหนอ นี่แหละพ่อ ของลูก จะให้เบียด หรือจะให้บุก พ่อ อยากจะรุก รีบหนี มานั่งแนบแอบสาว อายุคงยาวหลายปี
ท่านพ่อ
เรา
นี่ท่านพ่อทำอะไร ทำอะไรลูกเนี่ย
พ่อไม่ได้ทำอะไรเออเออคือว่าเมื่อคืนนี้เจ้านอนหลับอยู่
แล้วพี่เปิงมังไปไหน
แล้วแล้วเขาให้พี่เอ้ยให้พ่อ
พี่เลยเหรอ
เขาบังคับเขาบังคับเขาบังคับให้พ่อนอนแทนพ่อไม่ได้ทำอะไร
โอ้ยพ่อ
พ่อไม่ได้ทำอะไรลูก
จะไว้ใจได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยทำไม
ตีสี่ตีห้าก็พ่อใช่ไหม
ถูกต้อง
โอ๊ยฉันรู้ถึงไหนก็อายถึงนั่นท่านพ่อทำแบบนี้ได้ยังไงเนี่ยโอ้ยตายแล้ว
หนู ดูสิ ลูกสะใภ้เข้าใจผิดซะแล้วไอ้ลูกไอ้ลูก
เอา
ทหารผู้กล้า ฆ่ามัน อย่าไปหวั่นเกรงแห่งแผ่นดินผู้กาม ตะเบงมาน ท่านจะว่าเช่นไร ในการศึกครั้งนี้ สิ่งที่เจ้าต้องการอยากจะได้ แต่ละแม่จันชายพระน้องเรา มันคงไม่ง่ายกับมัง
ผู้นำแห่งมาตมะ ถ้าข้าเดาไม่ผิด ท่านคือสอยันปลายใช่ไหม
ข้าพเจ้านี่แหละ สอยันปาย แห่งแผ่นดินเมาะตะมะ
ข้าคาดคะเนผิด คิดว่าศึกครานี้ ข้า เหนือกว่าท่าน แต่ ไพร่พลทหารท่าน มีมากพอกับข้า ผู้นำแห่งผู้กาม ตะเบงมาน เอาอย่างนี้ เพื่อไม่ต้องการให้เสียไพร่พลทหาร
หมายความว่าเช่นไร
ให้นักรบผู้กล้าของท่าน ที่เก่งที่สุด กับนักรบที่เก่ง แห่งผู้กามของข้า มาประลองกัน
ตะเบงมาน ถ้าเจ้าต้องการเช่นนั้นมันก็เป็นไปได้ แต่อย่าลืมสิว่า ถ้าหาก คนกล้าของแผ่นดินเจ้า พ่ายแพ้ อัศวินด้วยข้า แผ่นดินของเจ้าต้องทรงสวยสากว่าสิบปีไป
ข้าตะเบงมานไม่เคยบิดพลิ้ว แต่ถ้าหากว่าข้า สามารถชนะ
หายไปไหนไม่รู้ทวนอ่ะ
ท่าน ผู้นำ อำนาจแห่งมัตมะข้าไม่ต้องการ ข้าขอเพียงอย่างเดียว นั่นคือตัวของตระแม่จันฉาย ท่านจะให้หรือไม่ให้
ข้าให้สัตย์สัญญา ด้วยลูกผู้ชาย
ถ้าอย่างนั้น เชิญผู้กล้า
รับด้วยเกล้า
ชาวพุกามบ้าด้วยน้ำลายอย่าไปฟังเลยพะยัง โกโก้อัศวินผู้กล้านักฆ่าร้อยศพฉัน
เจอโกโก้ผู้กล้านักฆ่าร้อยศพ
แค่หุ่นมันก็ตายแล้วพุกาม
ผู้กล้าของข้าเอ่ย เปิงมาง นักรบผู้ชมกลุ่มน้อยมาทำไม จงรบเพื่อผู้กามเถิด
ศัตรูของข้าเปิงมัง อยู่ไหนกันเล่า เล็กวันนี้ไม่มีแล้วใช่ไหม
แบกน้ำหนักสักหน่อยก็ไม่เป็นไรหรอกนพรัตน์
เออเออ เออ อัศวิน
เปิงมาง เดินทางมาโดยไว เราก็ชาติราชสี คงมินี เจ้าไปไหน จับทวนสวนประทะ ชิงจังหวะ เข้ามาไกล
ยืนถือดาบกระชับมัน ดูเชิงฉันก็เชิงชาย
มันจะแน่แค่ไหน
ยืนถือดาบกระชับมัน ด้วยเชิงชันก็เชิงชาย กูก็ชายชาเสือ ไว้ละเมื่อ จงมีลาย ถ้ามึงเก่ง มึงกล้า กูร้องท้าเฮ้ยกูท้าทาย
มาลองดู กันก็ได้เออเอย ไม่เคยกลัว
ได้ตัวใหญ่เว้ย เราได้เปรียบเราได้ตัวเล็ก <laughs> แต่ใจสู้ โดนไปแล้วโดนไปหนึ่งจึ๊ก หนึ่งดอก อยู่เลย
นี่เหรอผู้กล้าของเจ้า
มันเป็นไปได้ยังไง
ไอ้นักฆ่า มหาโหด กำลัง จะหมด แรงลมโอ้ย
ทำไมมันตายง่ายจัง
ด้วยคมพิษ
มันอยากตาย
ของกิจคม มันเจ็บระบม เจียนบ้า เลือดไหลทะลักโอ้ย จนเป็นลิ่ม พอกิจที่ทิม กระแทก ไอ้ดาวร้าย ตายฉากแรก อยากกลับเป็นแขก ขายผ้า ฉากเดียวตาย แค่ไตเติ้ล ไม่น่าไปเชิญกูมาโอ้ย
เขาเชิญมึงมาตาย โรงพยาบาลศรีราชจะอยู่ตรงเนี้ย มันไปโรงพยาบาลมันก็ไม่ตาย ใช่ เสือกมานั่งร้องลิเกให้เลือดแห้งนั่นน่ะ
เดี๋ยวนี้บทโศกมันตกยุคตายแบบสนุกสนาน เพื่อคลายเครียด ขบขัน ไม่ต้องรำคาญ ล่าช้า ตายแบบโกง ส่งเดช ตายเถอะไอ้แปลก วัดไผ่ โทสูงยาว เหมือนเสาไฟ อยู่ไปทำไม อายมา ขอเปลี่ยนทางร้อง ทำนองตลก เดี๋ยวเรื่องจะตก ทองช้าง เพราะพงศักดิ์ นักสร้าง เป็นแบบอย่าง แนวหน้า
ลิเกดี ของรถ
ไอ้ทหาร เอาศพไปทิ้งเลย
ทุกคนได้โปรด
เกะกะ
แข่งขัน มีพงศักดิ์ เป็นนักประพันธ์
ไม่น่ามา
เป็นมาตรฐาน การค้า มีศิลปิน แห่งชาติ ร่วมคำสมาธิ อรรถรส พระเอกรูปหล่อ คุณพ่อวิโรจน์ ตั้งไว้เป็นกฎ กติกา มีพงศักดิ์ ส่วนสี ได้เขียนคัมภีร์ลิเก ให้พ้นทางตัน สู่รันเว สุดขอบทะเล แผ่นฟ้า ถ้าแพ้อย่างโกง ไม่คงกระเรียน ต้องมาถูกเปลี่ยนแผ่นดิน ชะตาเมือง ถูกเขาหมิ่น แพ้อัศวิน ผู้กล้า
แน่ไหลกระทบไหลเดี๋ยวดาวหลุด
แพ้อัศวิน ผู้กล้า ต้องยอมเซ็นมอบ อำนาจเมือง ถวายเป็นเครื่อง บรรณา